ตั้งหมู่บ้านนี้เกือบประมาณ 200 ปีแล้วจนถึงทุกวันนี้ฮะในชุมชนของเราก็อยู่แบบไม่รวยไม่จน พอกินพอใช้ นะใช้ชีวิตแบบธรรมดา
ชาวบ้านตื่นตัวเพราะว่ามัน ห่างจากเมือง ไม่กี่ร้อยเมตรถ้าเมืองเข้า มาจริงนี้ชาวบ้านอาจจะอยู่ไม่ได้ ครั้งที่หนึ่งของสัมปทาน30 ปี บริษัทยื่นของสัมปทานอีกรอบก็เลยชาวบ้านคัดค้าน รอบที่สามนี้คัดค้านมา ปีจะถึง2 ปีแล้วแต่ว่า บริษัทต้องหาวิธีการยังไงที่จะทำให้ได้ไฟฟ้าเข้ามาไม่ได้ เพราะมติป่าบริษัทเข้ามาจะขอสัมปทาน ได้ยินว่าถ้าถนนมันดี ไฟฟ้า เข้ามาได้จริง
ก็เป็นป่าครับอยู่ในพื้นที่ป่าเนาะคนโบราณบอกว่า กินเขียต้องรักษาผาฮะกินปลาต้องรักษาน้ำฮะก็ที่ป่าต้นน้ำห้ามบุกรุกห้ามทำอะไรสมมุติว่าไม้ไผ่หนึ่งกองมันมีอยู่ห้าต้นเนาะฟันไว้สักหนึ่งต้นก็มันก็ยังเหลืออีก4ต้นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นเหมืองแร่นั้น ถ้าเขา ขอสัมปทานบัตรได้อะ ก็เป็นป่าเป็นดอยน่าจะหายหมด เพราะว่ามันจะมีอยู่20 กว่าอุโมงค์ฮะ20 กว่าอุโมงค์ ในอุโมงค์5นั้นเขาติดกับ อยู่ริมน้ำลานะฮะ ติดกับน้ำลาเลยอาจจะใช้สารอะไรก็ สารตกค้างจะลงในน้ำครับ
เมื่อก่อนปลา น้ำลามันก็ลดลงเวลาหากินมันก็ ยากขึ้น แต่ว่า ปัจจุบันนี้ ชาวบ้านรวมตัว อนุรักษ์ไว้ ก็เลยดูแลรักษาไว้ ถ้า พ่อแม่ไม่รักษาอนุรักษ์ถ้าหากไม่บวชปลาตรงนี้เนี่ยอนาคตลูกหลานเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นปลา เลยนะครับเนาะ
<laughs> เวลาเลพี่ เดพูมูปาลเปลเนเตปะมะเพลคูดมาเดเนอเดเน ลคุกลาเนปสูอนเนเพียหวอสบะดอ จูลุคิดอ ว่าแต่คือคุณคือจะคือว่าจะพอก็พอบอแต่ละคิดเปลเนโอตบลืมี
ครับไร่หมุนเวียนนะครับมันเป็นแหล่งเพาะปลูกของเราครับที่สามารถเอามาเก็บเกี่ยวมากินได้นะครับไม่ได้มีแค่ ต้นข้าวนะครับเขาปลูกหลายอย่างครับเอาไว้กินแล้วก็แจกจ่ายจำหน่ายครับไร่หมุนเวียนนี่ประมาณ 6-7 ปีนี้เขากลับมาทำอีกรอบหนึ่งครับเหมือนว่าหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆครับ ถ้าสมมุติเรา เปลี่ยนทุกปี 7 ปีมาทำอีกรอบหนึ่งมันจะทำให้สภาพดินสมบูรณ์ครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะว่า ทำไร่หมุนเวียนแล้วมันจะทำให้แบบทำลายป่าอย่างนี้นะครับ ป่าที่เราทำเนี่ยเป็นตออย่างนี้ครับมัน ตัดตำบลออกแล้วก็ ลูกมันจะงอกออกมาอีกสัก 2-3 ต้นนี้ครับคล้ายๆแบบทำความสะอาดระบบนิเวศด้วยครับ ในแต่ละช่วง7 ปีในช่วงนั้นครับ
พี่น้องเอ้ย แถลงการค้าค้านเหมืองแร่ฟลูออไรด์คำสอนของบรรพบุรุษของเราสอนให้รักษาทรัพยากรธรรมชาติ เพราะวิถีชีวิตของเราชาติพันธุ์กะเหรี่ยง อยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างเกื้อกูลสมดุล พวกเราขอประกาศจุดยืนตรงนี้ว่าพวกเราไม่เอาเหมืองแร่ฟลูออไรด์
ผมก็ เดินเรื่องปัญหาเรื่องมือเนี่ยแต่ละเดือนผมไม่เหลือละแต่ละเดือน ต้องเอาเงินเมียอยู่เพราะว่า แต่ละครั้ง เราทำคนเดียวไม่ได้บางครั้งบางทีผมก็ ไปชัวร์ประมาณ 4-5 คนถ้าชาวบ้านบางคนอาจจะไม่มีค่าตอบแทนก็ จะถึง5 ปีแล้วนะ เงินบัญชีไม่มีเลย
ไม่อยากให้เหมืองแร่มันอยู่ในบ้านของพวกเราอะค่ะ พวกเราหมู่บ้านห้วยมะกอกทุกคนคือรวมพลังกันอยากให้เขาได้เห็นความสามัคคีและความรักของหมู่บ้านของเรา อยากให้หมู่บ้านของพวกเรามี ความสงบสุข อยากให้หมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านที่เหมือนเดิมเหมือนก่อนๆนะตลอดไปอะค่ะ